พี่น้อง หมู่เจ้าว่าแม่นปลาอีหยังพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่แฮง ปลาอีหยังน้อนี่เนาะ ปลายี่สกแขก ใหญ่คัก
ปลาส้มปลาตะเพียน ข่อยบ่ได้ให้เห็นตอนพาเฮ็ดจ้ะ มันเวลาน้อยเอาเหลือพี่น้อง นี่คือปลาส้ม หน้าตาปลาส้มปลาตะเพียนเด้อจ้ะ หาปลาส้มกินยากเอาเหลืออยู่ในต่างแดน เฮ็ดกินเองซะเลย ปลาที่เฮ็ดนี่ก็ไปได้มาจากร้านแขกจ้ะพี่น้อง เป็นปลายี่สกจากพม่าจ้ะ ได้แล้วก็มาขอดเกล็ดออก เกล็ดใหญ่ๆ พี่น้อง ความที่ว่าข่อยเวลาบ่ทัน ข่อยก็เลยฟ้าวเฮ็ดน่ะนะค่ะ ปลามาเฮ็ดค่ำๆ ยุงก็จ่อข่อย ข่อยก็เลยฟ้าวเฮ็ด แล้วก็ฟ้าวหั่น กระเทียมก็บ่พอดอกจ้ะ นี่พี่น้อง ปลาส้ม ปลาส้มพี่น้อง อยู่ต่างแดนมันหากินยากเด้อพี่น้อง ส้มปลา ปลาส้มค่ะ ถ้าเฮาไปร้านเอเชีย ถ้าว่ามีปลาปากเนาะ บ้านข่อยเอิ้นปลาปาก ทางภาษากลางก็เอิ้นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์บ่ค่ะ ปลานวลจันทร์ก็เอามาเฮ็ดได้คือกันพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นปลายี่สกตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง เกือบ 3 โลพุ้นค่ะ เบิ่งเนื้อเพิ่น อันนี้เป็นหนังท้องเพิ่นค่ะ นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นหนังท้อง ข่อยอันนี้อยู่ใดพี่น้อง ข่อยเฮ็ดดีดีค่ะ กระดูกเพิ่นใหญ่แฮง เกือบตัดบ่ขาดนี่ข้างหลัง งามบ่พี่น้องเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ยั่วๆ อีก 7 มื้อกินได้เพิ่นว่า เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นไว้ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง เนื้อเพิ่นแดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะเบิ่ง งามคัก พ่อใหญ่ลาเซ่ว่ากินทั้งหมู่บ้านพุ้นว่า เจ้าสิเฮ็ดปลา ซื้อปลาตัวใหญ่ เจ้าสิไปเฮ็ดหยังกินหน่อย ปลามีแต่ก้างเพิ่นว่า อันสามีข่อยเพิ่นว่า ฝรั่งเขาบ่ไปกินปลาก้างกันเด้พี่น้อง เอามองไปใส่มาจั่งซี้ได้มาเขาก็พากันเอาถิ่มเด้ ข่อยก็ไปเก็บเอามาเฮ็ดปลาแดกแล้ว ซ่อนเนาะมันหายากเขาเราปลากินปลากลางกันตกปลากลางได้มาเขาปล่อยพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นบ่ฮู้จักความดอกบ่ฮู้จักของแซ่บ พี่น้องเบิ่งเนื้อแดงจึ้งครึ่ง ปลาส้มปลายี่สกนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งอุ้ย ข่อยสิลองเฮ็ดแล้วข่อยสิเอาไปอันนั้น สิเอาไปลูกสาวข่อยเขาเพิ่นอยู่อีก เมืองหนึ่งอยู่อีกลูกห่างกันออกไปอยู่อีกเทศบาลหนึ่งจ้ะ เขากินบ่ฮู้ว่านางกินเป็นนำข่อยบ่น่าจะกินเป็นอยู่ข่อยว่า พี่น้องบ่ เนื้อแดง อุ้ยงามคักแดงฉ่ำเลยค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่อยากพากบ่อยากพากพี่น้องเบิ่งอุ้ย ข่อยละเฮ็ดสม